These creatures were here before us.
We created an ecological disaster. Humans and dinosaurs can't coexist.
Ellie Sattler.
Alan?
We're racing toward the extinction of our species. Over nature? We're subordinate to it.
I wanted to show them something that wasn't an illusion. Something that was real. Something that they could see and touch. Creation is an act of sheer
หลายคนพูดถึง Jurassic World ว่าเป็นภาคนี้เป็นภาครวมเซตหรือว่าทีมรวมทีม Avenger เลยก็ได้ เป็นการรวมระหว่าง Jurassic Park ทั้ง สาม ภาค และ Jurassic World ภาคที่ สาม ซึ่งหลายๆคนอาจจะพูดว่านี่คือ Jurassic Park ภาคที่ หก ครับ รอบนี้ถังป๊อปคอร์นและบาสเกตพิเศษครับ ออกมาทั้งหมด สี่ เวอร์ชันด้วยกัน สอง เวอร์ชันแรกอยู่ด้านหน้าของเชยเชย channel แล้วครับ อยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะ ซึ่งออกมาเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายนครับ และเวอร์ชันที่ สอง ซึ่งเป็นเซตที่ สาม และเซตที่ สี่ จะเป็นรูปไข่ ไข่ไดโนเสาร์นะฮะ แล้วก็จะมีรูปเป็นบาสเกตเล็กๆนะฮะ อีกรูปหนึ่งของทางไดโนเสาร์ก็คือตัวแรปเตอร์หรือว่าทีเร็กซ์นี่แหละครับ ก็วันที่ แปด ครับ ซึ่งตรงกับวันแรกของหนังที่ฉายเลย วันนี้เชยๆภูมิใจเสนอครับ เป็นหนังสองเรื่องควบเลย หลายๆคนถ้าเกิดมาดูรีวิวก็อาจจะพบว่าถ้ารีวิวถังป็อปคอร์นก็เรื่อง Jurassic World ก็ Jurassic ไปเลย แต่เฉยๆครับเพื่อไม่เสียเวลาครับ ไปหน้าโรงมาแล้วก็จับมาสองเรื่องเลย Top Gun และ Jurassic World ครับ ขอเปิดด้วย Jurassic World ก่อนเจ้าไดโนเสาร์มาฮะ ชุดเฉยๆซื้อมาทั้งหมด สอง ชุดนะครับ ชุดแรกชุด สามร้อยยี่สิบ บาท และชุดที่ สอง คือชุด สามร้อยเก้าสิบ บาทครับ มีความคุ้มและไม่คุ้มอย่างไรรีวิวกันตรงๆครับ ชุดแรกครับเป็นชุดที่ สามร้อยยี่สิบ บาท ตอนแรกเนี่ยก็ดูแล้ว เอ๊ะ มันใช่บาสเกตหรือเปล่า สามร้อยยี่สิบ บาท ดูแล้วคุ้มหรือเปล่า ชุด สามร้อยยี่สิบ บาท เราจะได้นี่ฮะ เป็นเนี่ย ก่อนลืมบอกไปครับ เป็นค่ายเมเจอร์ครับ ของ Jurassic World ในครั้งนี้ นี่ฮะ ก็เป็นถังน้ำหนึ่งถัง สามร้อยยี่สิบ ได้แก้วทั้งหมด สองแก้วด้วยกัน แก้วแรกก็เป็นแก้วของเมเจอร์ เป็นโลโก้ธรรมดานี่ฮะ อีกแก้วหนึ่งเป็นแก้วพิเศษครับ ก็คือตัวนี้ นี่ แล้วก็ชุดป๊อปคอร์นเซตนี้ครับ เซตนี้ให้ดูใกล้ๆอ่ะสามร้อยยี่สิบ บาท เป็นกระดาษธรรมดานี่แหละครับ แม่ ก็แอบเอ๊ะอยู่นิดนึงนะว่าเอ๊ะจะคุ้มหรือเปล่า เอามาดูกันนิดนึงครับ สามร้อยยี่สิบ บาท Jurassic World ภาคใหม่เนี่ยฮะ ก็คอนเซ็ปต์เขาจะเป็นตัว T-Rex แล้วก็ Raptor รวมทั้งเจ้าสัตว์พันธุ์ใหม่ ดึกดำบรรพ์พันธุ์ใหม่ ในหนังบอกไว้ในเรื่องนี้ในภาคนี้มีทั้งหมด สิบ สายพันธุ์ด้วยกันที่ไม่เคยโชว์ในภาพไหนมาก่อน ในตัวอย่างเราจะเริ่มเห็นเจ้านกสีแดงนะครับ ที่มีปีกที่ลงไปตรงหิมะ แล้วก็เคาะปล็อกปล็อกปล็อก แล้วก็มีเป็นพวกแนวพวกที่บินได้แล้วไปเกาะเครื่องบินนั่นเองครับ นี่ฮะอยู่ในนี้หมดเลย แล้วก็ Raptor แน่นอนครับ พระเอกของเรื่องนี้นอกจากคนแล้วก็คือเจ้าบลูนั่นเอง วันนี้บลูมีลูกแล้วนะ เข้าไปดูครับว่าเรื่องราวของบลูในภาคหกนี้เป็นอย่างไรบ้าง ด้านข้างก็จะเป็นโลโก้ครับของในเครือของเมเจอร์ของเขานี่ฮะ ส่วนด้านหน้าและด้านหลังเหมือนกันครับ เป็นแบบนี้ เป็นกล่องธรรมดาครับ เฉยๆเอาป๊อปคอร์นมาทานแล้วนะ นี่ฮะ ก็แก้วน้ำแก้วนี้มีความพิเศษอย่างไร นี่ รูปเหมือนกันเลย ก็เป็น Jurassic World มีเจ้า T-Rex นะครับ พระเอกของเรื่องทุกๆภาค แล้วก็ Raptor น่าจะเป็นบลูครับ เป็นบลูใช่ แล้วก็ลูกเขานี่อยู่ในนี้ทั้งหมดเลย นี่ครับ แต่ไฮไลท์ของเขาก็คือว่า ไม่ใช่แก้วครับ แต่เป็น ฝานี่เอง นี่ครับ ฝาดึงออกมาปุ๊บ นี่ฮะ ด้านในก็เป็นแก้ว ไว้ที่ของเขาครับ นี่ฮะ ก็เป็นฝา หน้าตาดีครับ หน้าตาดี แต่สามร้อยยี่สิบ บาทก็แอบแบบแอบอยู่เหมือนกัน เอ๊ะ แพงไปหรือเปล่าเนาะ สวยครับ ก็เป็นโครงของเจ้า T-Rex นั่นเองครับ นี่คือชุด สามร้อยยี่สิบ บาทครับ มาดูอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็มาตั้งแต่ต้นเลย และเฉยๆคิดว่าจะหมดในเร็วๆนี้ครับ ต้องรีบไปแล้วนะ ถ้าไปช้าในหนึ่งอาทิตย์หมดแน่ๆครับ ไม่ทันแน่นอน นั่นคือหัวเจ้า T-Rex นั่นเอง นี่ไง ดูไซซิ่งนะครับ เท่ากับหน้าเชยไหม ใกล้ๆกันเลยเนาะ นี่ฮะ ใหญ่นะ ใหญ่ แล้วก็ดูหน้าเกรงขาม เป็นพลาสติก พี วี ซี ทั่วไปครับ ที่ใช้สำหรับเป็นถังป็อปคอร์นทั่วไปแหละ เป็นสกรีนสีเดียวเลย สีเดียวเป็นสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็เป็นลักษณะของประกอบผ่าครึ่งทั้งสองตัวจะเห็นได้ว่าต้องดูดีๆนิดนึงเนาะมันจะมีรอยต่อตรงเนี้ยนี่ฮะต่อสองตัวเนี่ยไปจนถึงด้านล่างเลย แล้วก็ประกอบเข้าหากัน ซึ่งกลายเป็นตัว T-Rex ตัวนี้ ด้านล่างก็จะเขียนชื่อของหนังแล้วก็ค่ายเมเจอร์ แล้วก็ประเภทวัสดุนะครับ อยู่ด้านล่างว่าใช้ยังไงบ้าง ถ้าเทียบกับตัว ล่าสุดของ Top Gun Top Gun จะดูวัสดุที่ดูดีกว่าเนาะแต่ว่าด้วยความที่เป็น character ของตัวไดโนเสาร์ T-Rex เนี่ยใครๆก็ต้องอยากได้ครับเฉยๆไม่ต้องแบบคิดในเรื่องของมูลค่า หรือว่าคิดในเรื่องของงานว่า เนียบแค่ไหนงานประณีตแค่ไหนพอเห็นเป็นเจ้า T-Rex นี่ซื้อเลยครับ หลายๆคนก็คงจะคิดแบบนั้น คราวนี้สิ่งที่ทำขึ้นมาก็คือว่าด้วยการสกรีนเป็นสีเดียวเป็นสีเข้มหมดเลยเนี่ยนะครับหนังก็จะขรุขระในตามรูปลักษณ์ของเขาเนาะก็จะมีการลงสีที่เป็นเขี้ยวเขี้ยวจะสวยงามและมีเสน่ห์อยู่นิดนึงความละเอียดอยู่ตรงนี้ครับตรงเขี้ยวนี่แหละของเจ้า T-Rex ดีครับอันนี้ดีออกมาดูดี แล้วก็ตาสีเหลืองดำนะฮะก็น่ากลัวครับน่ากลัวนี่คือคอนเซ็ปต์เขาเปิดยังไงล่ะอ่ะนี่ครับเปิดฝาดึงหัวขึ้นมาปึ้งง่ายๆเลยครับ ด้านในไทยเชยทำหมดแล้วนะและนี่คือ Jurassic World ครับใน วันที่หนึ่งมิถุนายนที่ปล่อยของออกมาสองเซตด้วยกันสามร้อยเก้าสิบบาทครับชุดนี้ ดูดีครับดูดีเพื่อนๆที่เป็นแฟนๆของเชยเชย Channel และชอบป๊อปคอร์นชอบบัสเกตต้องเรื่องนี้ครับ Top Gun Maverick หนังนี่กว่าจะฉายนี่นานมากนะฮะก็ออกมาแล้วเป็นบาสเกตตัวนี้เป็น Top Gun Maverick นะฮะที่ Fighter Chow นี่ แต่ ตัวล่าสุดเวอร์ชันที่สองครับเป็นหมวกกันน็อก sizing เนี่ยเขาเรียกว่าหนึ่งต่อสองนะไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งเป็นหนึ่งต่อสองซึ่ง เป็น หมวกกันน็อกของทอมครูซหรือพระเอกในหนังนั่นคือ Maverick เลยครับของ Top Gun นี่คือตัวนี้นี่เองนี่ให้ดูก่อนหลบมานิดนึงให้ดูเลยครับนี่ดูฮะ ให้ดูภาพรวมๆก่อนเนาะโอ้โหวัสดุเป็นยังไงมาดูกัน ของเขาเป็นลักษณะก็คืออุ้ย <laughs> ยังมีป๊อปคอร์นอยู่เลยครับยังไม่ได้เอาออกเลย เป็นวัสดุเหมือนกับลูกบอลเลยนะทรงเดียวเลยฮะของตัว Maverick ก็เป็น บล็อกของเขา สังเกตได้ครับเป็น พื้นสีน้ำเงินเข้มเลยเป็นโครงสร้างเหมือนลูกบอลเลยนะครับเป็นหน้ากากแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเหมือนกับหมวกกันน็อกของนักบิน สิ่งที่พิเศษก็คือว่าเขาสกรีนมาเลยครับนี่ฮะที่เป็นสัญลักษณ์ของตัว eagle หรือนกอินทรีอยู่ด้านข้างทั้งสองตัวด้านซ้ายและด้านขวา นี่ฮะรวมทั้งด้านหลังด้วยที่เป็นสกรีน เป็นสัญลักษณ์ของ Maverick และตรงหน้ากากบนหัวของ Maverick พิเศษครับเป็นสติกเกอร์แปะคำว่า Maverick เลยนี่ครับตรงนี้ถ้าจับดูจะเป็นสติกเกอร์นูนให้ดูนะครับตรงนี้ เป็นสติกเกอร์นูนทั้งหมดเลย เวลาทานป๊อปคอร์นแล้วก็เปิดฝาขึ้นมาปึ้งแล้วก็ทานได้ตรงนี้ ก็ปิดเข้าไปนะฮะ ข้างล่างจะเป็นโลโก้ของเมเจอร์นะฮะแล้วก็ไอ้ตรงหน้ากากที่เป็นออกซิเจนของเขาเนี่ยก็เป็นตาม sizing หนึ่งกับสองนั่นแหละครับก็ดูดี นี่อ่ะให้ดูครับ หมุนไม่ได้เลยครับ เปิดไม่ได้ แต่ว่าก็เป็นบล็อกที่ติดและเชื่อมต่อ สวยงามครับ ออกมาสวยงาม ราคา สามร้อยเก้าสิบ วางเทียบกันเลยอ่ะถ้าเกิดพอซื้อสะสมได้ ถ้าเราเป็นคนรักคนชอบเลยเนาะซื้อทั้งคู่เลยครับ สามร้อยเก้าสิบ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท เก็บไว้คุ้มค่าครับ ครับนี่คือภาพรวมของรีวิว ป๊อปคอร์นกับ basket Top Gun และ Jurassic World ครับ ใครที่เป็นแฟนคลับในช่วงเวลาแบบนี้ดูคลิปเชยเชย channel แล้วอย่าลืมไปดูหนังนะครับ พบกับเชยเชย channel ใน อี พี ต่อไปครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเชยเชย channel ด้วยเชยเชย channel ก็จะมีคลิปอยู่มากมายครับ บางครั้งเราจะออกไปข้างนอกนะครับ ไปเยี่ยมวัด ไปดูยักษ์ ไปดูประวัติศาสตร์มากมายครับ และช่วงนี้อาจจะถ่ายด้านในเยอะนิดหน่อยเนื่องจากว่าช่วงนี้มีกฎหมายเรื่อง พี ดี พี เอ ครับ ไม่เป็นไรครับ แต่เชย channel ก็จะนำของเล่นของสะสมมาให้เราได้ดูกันก่อนครับ หนังเรื่องไหนกำลังจะเข้าล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์เชยๆจะพยายามจัดหามาให้ครับ และคอยพบกับ Jurassic World ในเวอร์ชั่นต่อไป และหนังใหม่ๆที่รอฉายอยู่ในเครือ เมเจอร์และ เอส เอฟ Cineplex ครับ เจอกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเชยเชย channel ด้วย สวัสดีครับ